ผู้หญิงคนนี้ตาเกือบบอดสนิทเพราะสิ่งที่เธอทำเป็นปกติทุกวัน ลอร่า ฮอว์กินส์เป็นเทรนเนอร์สาวจากเมืองบริสตอลประเทศอังกฤษ เธอมีปัญหาทางด้านสายตามาตั้งแต่เด็ก พอเธออายุ สิบหก เธอจึงเปลี่ยนมาใส่คอนแทคเลนส์แทนการใส่แว่น ตอนลอร่าอายุ ยี่สิบสี่ ปีนี้เอง วันหนึ่งเธอก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าตาข้างขวาของเธอแทบจะลืมไม่ได้ แถมยังรู้สึกเจ็บมากๆอีกด้วย เพื่อนของเธอจึงรีบพาเธอส่งโรงพยาบาล หมอได้พบว่าตาข้างขวาของเธอเป็นแผลติดเชื้ออย่างรุนแรง ซึ่งเป็นผลมาจากการใส่คอนแทคเลนส์ ลอร่าประหลาดใจมากว่าจะเป็นไปได้ยังไงกัน ในเมื่อเธอก็รักษาความสะอาดอย่างดีแล้วก็ล้างมือทุกครั้งก่อนใส่คอนแทคเลนส์นะ แต่หลังจากที่หมอได้สอบถามไปเรื่อยๆ ในที่สุดคุณหมอก็ถึงบางอ้อ เพราะจริงๆแล้วลอร่าเก็บคอนแทคไว้ในกระเป๋าเครื่องสำอางของเธอ ซึ่งสกปรกจนเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคสารพัดชนิด ไม่รู้ว่าเธอได้ทำความสะอาดกระเป๋าบ้างหรือเปล่านะ ต่อให้เธอล้างมือจนสะอาดแล้วตลับคอนแทคเลนส์ก็ยังคงมีเชื้อโรคอยู่ดี ผลจากการติดเชื้อทำให้กระจกตาด้านขวาของเธอเสียหายถาวรจนเธอมองอะไรก็เป็นสีขาวไปหมด วิธีการแก้ไขเดียวคือต้องผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนกระจกตาเท่านั้น